จิตหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง เมตตาหลั่งไหลไม่สิ้นสุด I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน
สู่สมัยศรีอริยะเมตไตรย บัญญัติแห่งพระผู้เป็นเจ้า สิ้นยุคสมัยหมายเลข9มาให้อภัยกันเถอะ มีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในชีวิตประจำวันแล้ว ทำให้เราได้เกิดความรู้สึกไม่พอใจขึ้นมาบ้างหรือเปล่า การแข่งขันกันเพื่อความอยู่รอดของตนเองนั้น ทำให้เกิดบททดสอบจิตใจบทใหม่ นั่นคือ การบริหารด้านการบริการลูกค้า การบริการลูกค้าคือหัวใจของธุรกิจ เวลาเราได้ยินใครพูดว่า อย่าไปยอมอ่อนข้อเชียวนะ เราเป็นลูกค้า เป็นคนจ่ายเงิน ซื้อสินค้า ซื้อบริการของเขา เขาต้องเอาใจเรามากๆ ต้องเตรียมที่จะให้นั่ง ต้องเตรียมน้ำให้ดื่ม น้ำหนักต้องเต็ม คุณภาพต้องได้ เราคิดว่าคนที่พูดแบบนี้คือใคร คือมิตรแท้ที่ชี้ช่องให้เราเดินไปสู่ความมีศักดิ์ศรี มีเกียรติภูมิ มีความสะดวกสบาย หรือคือไก่ที่ปล่อยล่อให้เราพลัดหลงเข้าไปในดินแดนเถื่อน จนจบจุดจบในที่สุด แม่บ้านคนหนึ่งซื้อหอยแครงลวกไป2กิโล เมื่อกลับมาถึงบ้านพบว่ามันเป็นหอยเน่ากินไม่ได้ ไปเสียครึ่งกิโล ถ้าเราเป็นแม่บ้านคนนั้นเราจะทำอย่างไร คนไทยสมัยก่อนพอใจที่จะสรุปเหตุการณ์ว่าช่างมันเถอะวะ ถือว่าฟาดเคราะห์แล้วก็เลิกแล้วต่อกันไป คราวหน้าก็คงไม่ไปซื้ออีกแล้ว แต่คนสมัยใหม่ในยุคที่ประชาสัมพันธ์กันไปอย่างกว้างขวาง ฝึกกันจนเคยชินแล้วว่า ลูกค้าคือบุคคลที่สำคัญที่สุดของธุรกิจ แม่บ้านที่ฟังวิทยุดูโทรทัศน์บ่อยๆ ก็ซึมซับความคิดเหล่านี้เข้าไปในใจอยู่ทุกวันทุกวัน จึงอดไม่ได้ที่ต้องกลับไปเอาหอยเน่าครึ่งถุงไปโยนคืนแม่ค้า แล้วก็เลียนแบบคำพูดที่ได้ยินได้ฟังมา จากเขาว่า ฉันเป็นลูกค้านะ บริการฉันให้ดีๆหน่อย เอาของเน่าๆมาขายให้ได้อย่างไร ต้องคืนเงินมาหรือเปลี่ยนหอยมาให้ใหม่ แม่ค้าที่ทั้งปีทั้งชาติก็ได้แต่นั่งขายหอยลวกในตลาด ไม่เคยได้ยินได้ฟังเลย ลูกค้าคือหัวใจเป็นอย่างไร ก็เห็นเป็นตัวๆอยู่อย่างนี้ จะไปเป็นหัวใจได้อย่างไร เดินมาผิดแผงหรือเปล่า อยากได้หัวใจต้องไปเขียงขายหมูนู่น เป็นอย่างนั้นไปเสียอีก เรามักจะสรุปความคิดของเราว่าสิ่งที่เรารับรู้มาแล้ว ใส่ไว้ในใจนั้นเป็นสิ่งเดียวกันกับที่คนอื่นๆมีอยู่ในใจด้วย เมื่อเราได้ยินได้ฟังรู้ว่าอย่างนี้คนอื่นๆก็ต้องเข้าใจอย่างนี้เหมือนเราด้วยเสมอเลย เราชอบใช้วิธีการสรุปจากกรณีเฉพาะที่เกิดขึ้นกับตัวเราคนเดียว แล้วเหมารวมไปว่ามันต้องเกิดขึ้นแบบนี้กับคนอื่นด้วย เพราะเราเคยชินกับวิธีการแบบวิทยาศาสตร์ของคนรุ่นที่3 ถ้าฉันผ่าศพออกมาแล้วบอกว่าฆาตกรรมมันก็ต้องเป็นการฆาตกรรมสิ จะต้องมาผ่าศพซ้ำทำไมล่ะ นี่ไงข้อสรุปแบบวิทยาศาสตร์ของคนรุ่นที่3 สองคนยุคตามช่อง คนหนึ่งมองเห็นท้องฟ้า อีกคนหนึ่งมองเห็นพื้นดิน นำภาพมาต่อกันก็ได้ภาพท้องฟ้าที่ต่อกับพื้นดินที่สวยงาม เป็นภาพใหญ่ที่เต็มสมบูรณ์ 10 คนรูปภาพศิลปะภาพเดียวกัน ก็เกิดความเข้าใจและตีความหมายได้ไม่เหมือนกัน ปิดโอกาสไม่ให้คนอื่นใช้ตาของเขาดู แต่ให้เชื่อจากผลการดูจากตาเราคนเดียว นี่คือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ด้วย หรือตั้งแต่จบการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์มา2 ปริญญา ยังไม่เคยรู้เลยว่านี่เป็นวิธีการแบบวิทยาศาสตร์ด้วย เพราะเท่าที่รู้มีแต่ชวนคนนั้น ชักนำคนนี้ให้มาร่วมกันดู ร่วมกันสังเกตการจะได้มุมมองที่แตกต่างกันออกไป เพื่อจะได้ข้อสรุปที่ครอบคลุมกว้างขวางใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุด คำที่คนทั่วไปไม่รู้และไม่เข้าใจความหมายกันอย่างแท้จริง มักจะถูกอ้าง ถูกนำมาหลอมรวมกับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอิทธิฤทธิ์ที่พอเอ่ยนาม ก็พากันเงียบกิ๊บ ไม่กล้าถกเถียงอีก เหมือนการเขียนเสือให้วัวกลัว แต่แท้ที่จริงแล้ว ทุกคนที่หยิบนำมาพูด ทั้งคนฟังก็ไม่มีใครรู้ความหมายที่แท้จริง แม้แต่คนเดียว แต่เพื่อให้มันจบเรื่อง หรือให้มันหมดคำถามไป ก็เหยียบเบรกไว้เลย ด้วยการเอ่ยว่า ที่เป็นแบบวิทยาศาสตร์ นี่เป็นผลจากคอมพิวเตอร์ นั่นแหละคือด็อกเตอร์พูด คนเขียนเสือขึ้นมา ก็ไม่รู้จักเสือ เพราะตนเองเป็นคนไม่ได้เป็นเสือ ทั้งปีทั้งชาติก็เห็นแต่คนด้วยกัน วัวที่มายืนดูรูปเสือก็ไม่รู้จักเสือเหมือนกัน เพราะมันเป็นวัว ทั้งปีทั้งชาติมันก็เห็นกันแต่พวกวัววัวด้วยกัน มันก็คงไม่ต่างอะไรกับเวลาที่แม่ๆทั้งหลาย จะหยุดการช่างสงสัย ช่างอยากรู้อยากเห็น ช่างซนเสียเหลือเกินว่า เดี๋ยวให้ตำรวจมาจับ เดี๋ยวผีมาหลอก เกิดจากกระบอกไม้ไผ่บ้าง เพราะมันสกปรก เพราะมันคือกฎหมายนะสิ เพราะนี่เป็นกฎของแม่ไง เพราะว่าเป็นเด็กๆที่พูดไม่รู้เรื่อง เพราะว่าแกโง่นะสิ คำแปลกๆพวกนี้เกิดขึ้นมาจนได้ พูดกันจนติดปาก ก็เพราะว่าเราต้องการหยุดความสงสัย หยุดพฤติกรรมของคนอื่น แต่ผลก็คือกลายเป็นการยุยงส่งเสริมให้เกิดความไม่เข้าใจ และความไม่เข้าใจก็สร้างเป็นภาพของคำเล่านั้นขึ้นมา สร้างเป็นเสียงของคำเล่านั้นขึ้นมา สร้างเป็นวัตถุของคำเหล่านั้นขึ้นมา ความไม่เข้าใจทำให้เกิดความไม่รู้จักคำว่าพอในใจ ทำไมล่ะ ก็จะพอใจได้อย่างไร ในเมื่อยังไม่เข้าใจอย่างแท้ที่จริง อย่างแท้จริงเหมือนกับคำว่าบูรณาการ ที่คนพูดก็ยังไม่รู้ ไม่เข้าใจเลย แถมเข้าใจผิดอีกต่างหากว่า หมายถึง integration แล้วจะหวังอะไรจากคนฟัง เมื่อไม่เข้าใจจึงลองใช้กันเป็นคำแบบอื่นๆสิ ตอนแรกเป็นคำวิเศษ ลองใช้เป็นคำกริยาสิ เอ๊ะ มันก็ยังไม่เข้าใจ ลองใช้เป็นคำนามสิ เอ๊ะ มันก็ยังไม่เข้าใจ ลองใช้เป็นประธานสิ เอ๊ะ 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 มันก็ยังไม่เข้าท่า ลองใช้เป็นกรรมดูสิ เอ๊ะ มันก็ยังไม่เข้าทาง ไหนลองทำเป็นวัตถุออกมาสิ อ๋อ แบบนี้ไง ในที่สุดภาพแห่งการเข้าใจก็เกิดขึ้นมาตอนที่สร้างออกมาเป็นภาพเป็นวัตถุ ได้เห็น ให้เห็น ให้ตาได้เห็น ให้อวัยวะได้สัมผัสรับรู้กันแล้วเมื่อนั้นเอง นี่แหละ กระบวนการการสร้างโลกธาตุวัตถุ เริ่มต้นจากเพียงเสียงหลุดออกมาจากปากเท่านั้นเอง เสียงจึงเป็นสิ่งที่ทรงพลังที่สุด เราคงจำการ์ตูนเรื่อง Monster Inc. กันได้ ซึ่งจำไม่ได้แล้วว่าเขาตั้งชื่อภาษาไทยว่าอะไร แต่ในเรื่องนั้นคือมีการฝึกตัวประหลาดไว้หลอกเด็กให้ร้องออกมาดังๆ ใครร้องได้เสียงดังก็จะถูกจับมาใส่ไว้ในเครื่องกำเนิดพลังงานของเมืองที่ใช้เสียงร้องเป็นแหล่งที่ทำให้เกิดพลังงาน ที่ใช้กันในเมืองนั้นๆ เด็กๆจะถูกจับมาใส่ไว้ในเครื่อง แล้วก็ทำให้ร้องจนกว่าจะร้องดังๆออกมาไม่ได้ แล้ววิทยาการของคนเราวันนี้ก็ก้าวไปถึงจุดที่พยายามจะนำเสียงมาผลิตกระแสไฟฟ้ากันแบบนั้นแล้ว เห็นไหมว่าวัตถุสร้างทั้งหลายมันเกิดขึ้นมาได้ ต้องมีความไม่เข้าใจ มีความสงสัยเป็นพื้นฐานมาก่อน พอเป็นวัตถุออกมาปั๊บก็จะอ๋อ เข้าใจแล้ว นี่คือเหตุผลว่าทำไมชีวิตต้องมีกายเป็นวัตถุสร้าง เพราะถ้าไม่มีกายมีแต่ดวงจิตดวงใจเพียงอย่างเดียว ความเข้าใจแท้จริงมันก็ไม่มีทางเกิดขึ้นมาได้เลย ชีวิตของคนจึงต้องมีอวัยวะรับสัมผัสที่เป็นวัตถุถูกสร้างขึ้นมาเหมือนกัน เพื่อให้จิตใจได้รับรู้รสชาติรู้สึกได้สัมผัส ให้ความรู้สึกให้ความเข้าใจในความเป็นชีวิต การ์ตูนเรื่องนี้พระองค์ต้องการสอนให้รู้ว่าเสียงนั้นมีพลังขับเคลื่อนโลกมากเพียงใด เพราะมีเสียงนี้เองที่ทำให้โลกธาตุวัตถุถูกสร้างขึ้นมาได้ นี่คือเหตุผลที่เราต้องการหลีกหนีหายนะ เราจึงต้องหยุดให้น้อยๆ เหมือนชาดกที่เขียนไว้ว่าพระเตมี ตอนเกิดมาปุ๊บก็นึกขึ้นมาได้ปั๊บว่าเคยตกนรกมา เลยไม่อยากเจอสภาพแบบนั้นอีก จึงไม่ยอมพูด จนกระทั่งอายุ 16 ปี โหรบอกว่าถ้ายังไม่พูดก็ถือว่าเป็นตัวกาลีบ้านกาลีเมือง บ้านเมืองจะถูกทำลายยับเยิน ต้องเอาตัวตามีขออภัยผมเตมีไปฆ่าทิ้ง เตมีจึงยอมพูด เราอ่านเรื่องนี้แล้วเราได้หัวใจว่า อะไรอย่างไร คนสมัยก่อนที่หูเบาจังเลยนะ ชอบเชื่อคำทำนายที่ไร้แก่นสาร หรือตาย ใครจะไปทำได้ ไม่เคยพูด แต่ดันพูดได้ เราได้ข้อสรุปแบบไหนกันบ้าง เราได้ข้อสรุปที่เป็นเปลือกหรือเป็นแกน เป็นแก่นแกน เราได้ข้อสรุปที่ ช้างใส่ตู้เย็นหรือเปล่า เพื่อจะได้รู้ว่า อ๋อ ก็ต้องเปิดตู้เย็นออกไง ข้อสรุปก็คือ 1 และ 6 กับ 1 บวก 6 เท่ากับ 7 1 คือสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้น 6 คือสภาพทางจิตใจที่จำเป็นต้องต่อมีชีวิตที่สมบูรณ์ ซึ่งเกิดขึ้นมาสิ่งนั้นถูกสร้างสำเร็จ 6 คือการนำหู ตา จมูก ลิ้น กาย และใจ มารวมกันเป็นสิ่งใหม่สิ่งหนึ่ง ซึ่งก็คือรวมกันแล้วก็ได้สภาพทางจิตใจนึกคิดเป็นตัวเราขึ้นมาได้ ได้เป็นใจเต็มๆ เป็นเจ็ด เป็นชีวิตของคนครบถ้วนที่พระองค์ตั้งใจสร้างขึ้นมา ดังนั้นเมื่อยังเด็กๆ เมื่อยังเล็กๆ และก็เด็กๆ ต้องมีการพัฒนาทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางการรับรู้ และพัฒนาการต่างๆนั้น ไม่จำเป็นต้องฝึกให้ใช้เสียงเลย แม้แต่นิดเดียว เพราะเมื่อมีพัฒนาการของประสาทสัมผัสทั้ง6ที่สมบูรณ์แล้ว จิตใจจะเติมเต็ม แล้วก็พูดสื่อสารได้อย่างถูกต้องเองโดยอัตโนมัติ คนเราไม่รู้หรอกว่าทำไมเป็นไปได้อย่างไร เพราะนี่คือความมหัศจรรย์ของชีวิตที่ไม่มีใครล่วงรู้ การศึกษาของไทยจึงกำหนดให้เด็กๆเริ่มเรียนเมื่ออายุครบ 7 ขวบ เพราะนั่นเป็นช่วงเวลาที่สอดคล้องกับกระบวนการการสร้างชีวิตที่สมบูรณ์ที่สุด ควรได้เริ่มเรียนรู้วัฒนธรรม เมื่อมีจิตใจที่ครบถ้วนสมบูรณ์พร้อม เมื่อตอนอายุ 7 ขวบแล้วนั่นเอง นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมด็อกเตอร์คนเก่งของเรื่องคอนเทนต์จึงต้องเกิดในปี 1964 เพราะเด็กที่เกิดในปีนั้นในประเทศไทยจะได้เป็นเด็กที่เข้าเรียนตอนอายุ 7 ขวบ และเรียนถึงประถม 7 เป็นปีสุดท้ายแล้ว มันคือ 77 มันคือ 72 ตัว มันจึงเป็นที่มาของ 277 ผู้ปกครองพึงดีใจเถอะว่า ลูกหลานที่เกิดมาไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา วันๆเอาแต่นิ่งๆมองๆ มองนั่นมองนี่ ดูนั่นดูนี่ ฟังนั่นฟังนี่ ชิมนั่นชิมนี่ คำนั่นคำนั่นคำนี่ เพราะเขากำลังฝึกเอง ฝึกประสาทสัมผัสของตนเอง ครบ 7 ขวบของเขาก็จะเริ่มพูดขึ้นมา ได้เอง อย่าดีใจ ไปเลยที่ลูกเด็กๆพูดได้เร็ว พูดได้เก่ง รับรู้โลกเร็ว เข้าโรงเรียนเร็ว ช่างซักช่างถาม อย่าหลงไปเลยว่าเขาฉลาด อย่าเลยเชียว เพราะไก่ที่ซื้อว่า ขออภัยผม เพราะไก่ที่ชื่อว่าลูกฉลาด กำลังจะมาหลอกจิตใจของพ่อแม่ให้หลงเดินตามไปตกเหวในที่สุด เพราะคนฉลาดจริงๆไม่พูดมาก คนพูดมากไม่ฉลาด เพราะเสียงคือพลังงานในการสร้างโลก เราพูดออกมาเป็นเสียงกันหมด ใช้ปากสั่งคนให้ทำงาน สร้างวัตถุนั่น สิ่งนั้นสิ่งนี้ ภายในจิตใจจึงหมดพลังงานชีวิต เพราะพลังงานในตัวถูกถ่ายทอดออกมาเป็นเสียงจนหมดแล้ว แล้วข้างในใจก็เหลืออะไร เหมือนเมล็ดถั่วเหลืองที่คั้นออกมา เป็นน้ำนมถั่วเหลืองจนหมดแล้ว ดื่มกิน นมถั่วเหลืองแล้วให้พลังงานแล้วกากที่เหลือให้อะไร ก็เอาไปเป็นอาหารสัตว์ ใจเป็นตัวกันพลังงานชีวิตจนได้ออกมาเป็นเสียงพูด กันพลังงานชีวิตออกมาจนหมดแล้ว ใจเหลืออะไร ก็เหลือแต่ ชัง เหลือแต่ขี้เลื้อน เหลือแต่ แกบเอาไว้เป็นปุ๋ยต่อไป คนที่ใจหมดไฟชีวิตคือคนที่หมดความเป็นคน กลายเป็นหุ่นกระบอก ไก่มาล่อให้วิ่งซ้ายก็วิ่งซ้าย ไก่มาล่อให้วิ่งขวาก็วิ่งขวา ตามเกิด เหตุการณ์ทดสอบอะไรขึ้นมาก็ต้องบ้าไปตามเหตุการณ์ ไม่ต้องอายกันนะ คนบ้าทำได้ทุกอย่าง จะพูดคำสาปๆ คำแสบๆ อะไรขึ้นมาให้สะใจตนเองอย่างไรก็ได้ ไม่ต้องคำนึงถึงใจของคนฟัง กันนั้นละ เรามาพบเห็นคนแบบนี้ กันมามากมาย สังเกตได้ง่ายๆมาก คือคนที่เป็นเจ้าคนนายคน คนที่ออกปากสั่งคนทำงานงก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 ทั้งหลาย เราจะรู้สึกเหมือนว่าคนแบบนี้จะปากเสีย ปากร้าย เหมือนครูที่พูดเสียงดัง ใช้เสียงมาก เราก็มักจะพบว่ามักจะเป็นครูปากร้าย ปากเสีย ใช้คำพูดแต่ละคำก็แบบลูกทุ่ง ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง ไม่ใช่ลูกกง คือใช้คำชาวบ้านฟังง่าย แต่แข็งจนแทงใจดำคนฟัง ลูกกรุงนั้นก็เป็นคำง่ายๆ ฟังเข้าใจง่าย แต่อ่อนนุ่มและนุ่มนวล ลองฟังเพลงของสมยศทศพล หรือครูเอื้อยทศพลสนาน หรือสวลีผกาพันธ์ ดูซิว่าฟังได้เข้าใจง่ายๆ ไพเราะลื่นหูขนาดไหน เราไม่ได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งรอบตัว ส่วนมากแล้ว เรามักจะเป็นผู้บริโภค ผู้ใช้เสียงมากกว่า แล้วยังเป็นผู้กวนให้มันขุ่นมัวเพิ่มขึ้นไปเสียอีก ถ้าเรามีความเข้าใจที่แท้จริงกันในวันนี้ เราย่อมเข้าใจพฤติกรรมของคนอื่น เราย่อมให้อภัยแก่กันได้ เพราะคนเรามีโอกาสพลั้งพลาดไปด้วยกันทุกคน คนที่ปากร้ายนั้นก็ใช่ว่าเขาจะเป็นคนที่จิตใจเลวร้าย มาแต่กำเนิด คนเราปากร้ายก็เพราะทำงานมากเกินความพอดี สั่งงานคนด้วยปากมากเกินไป มาฝึกการให้อภัยกันเถอะ ครับ ผมก็ต้องขอตัวออกตัวไปก่อนนะผมว่าภาษาไทยผมก็ไม่ได้แข็งแรงนะครับผม หากข้าพเจ้าสื่อสิ่งใดผิดพลาดประการใด ทำให้พี่น้องทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง ขอบารมีเหลาหมู่เมตตา บารมีพระโพธิสัตว์มัจฉุศรีเมตตา บารมีบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ และเทพเจ้าตัวอักษรทุกพระองค์ โปรดเมตตาประทานอภัย เสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ
ในโลกที่วุ่นวายสับสน แสงแห่งรักส่องนำทาง ฉัน จิตหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง เมตตาหลั่งไหลไม่สิ้นสุด I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข ในอ้อมกอดแห่งความรัก เราเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่แบ่งแยกไม่ตัดสิน เพียงแค่รักและเข้าใจ I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข มีแค่จิตหนึ่งเดียว เมตตาต่อสรรพสัตว์ รักคือพลังที่ยิ่งใหญ่ เปลี่ยนแปลงโลกได้ I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข